การข่มใจข่มกิเลสตอนมางานเสื้อผ้านี่เป็นอะไรที่ยากที่สุดละ แต่ผมมี trick ครับ วันนี้สอนรามมาอยู่ที่งาน Denim Dee Flea Market ของที่มาขายส่วนใหญ่ก็จะเป็นยีนส์เริ่มที่จะเป็นบูธ Indian Motorcycle อันนี้อยากซื้อนะ แต่เงินที่มีอยู่มันล้างกิเลสไปโดยอัตโนมัติเลย บูธของ Pronto Original เนี่ยมี custom ลายบนเสื้อด้วยการพ่นสีสเปรย์แล้วก็มีกางเกง Nudie มาลดราคาด้วย ตัวนี้ สองพัน เอง ผมก็จะคิดแล้วว่าที่บ้านเนี่ยมีกางเกงทรงแบบนี้เยอะไหม ถ้ามีก็เก็บไว้ก่อน พอมาเจอกางเกงยีนส์ตัวละ เก้าร้อย บาทเอง เป็นยีนส์ผ้าดิบแบรนด์ไทยนะ น้ำหนัก สิบห้า ออนซ์ด้วย ผมมีสี indigo หลายตัวละ ก็เลยแบบ อ่ะ ยังก่อน ผมซื้อเสื้อมือสองมาเยอะมาก แต่ไม่ได้ซื้อเสื้อยืดวินเทจเลยอะนี่เจอเสื้อ Indian ด้วยหลายตัวเลย ผมก็ไปป้ายยาพี่แบงค์นะ ถ้าใครเล่นเครื่องเงินสไตล์วินเทจอะน่าจะเคยเห็นแบรนด์ซาร์ดอยู่นะ ผมชอบตรงที่เขามีราคาตั้งแต่แบบหลักพันต้นๆ ยันหลักแสนอะอันนี้เป็นทองนะ detail สวยมากครับนี่เป็นจี้ขนนก ชอบ detail เส้นขนนกมากอะแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีความอยากได้accessory เลยก็เลยอ้าวโอเคไว้ก่อนแล้วกัน มากันต่อที่ร้านรองเท้าหนัง Captain Leather ผมเพิ่งเคยเห็นรองเท้าหนังแบบเนี้ยคือเขาเอาหนังกลับอะไปฟอกให้มันเป็นหนังแบบแตกๆ ใส่แล้วเท่เลยผมชอบหัวแบบแหลมๆแบบนี้ด้วย พื้นรองเท้าเขาก็บุนุ่มมาให้ด้วย มันก็ช่วยเรื่องการปวดเท้าอะมากันที่ร้านเจ้าของโปรเจกต์งานฮะโอริฟานนี่แหละยีนส์ที่ตามหา เพราะยีนสี hazelnut ตัวเก่าของผมเนี่ยมันคับไปละ ตัวนี้เอวสูงไซส์พอดีด้วย ผมจะใช้กฎแบบนี้ก่อนซื้อ ถ้าสวยถูกใจที่บ้านยังไม่มีต้องการอยู่พอดี match ชุดได้เยอะ ไม่เกินงบซื้อเลย เจอของที่ไม่ค่อยได้เห็นอีกตัวหนึ่งนะ เป็นแจ็คเก็ตสไตล์แบบเบสบอลผสมกับ western เท่เลยอะไซส์พอดีตัวด้วย แต่ถ้าผมซื้อเนี่ยเกินงบ โอเค วันนี้พอแค่นี้แล้วกัน ถ้าใครอยากมางานหมดแล้วนะ ต้องรอติดตามกันที่ Denim Culture Club ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ bye.